สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า สาวน้อยตื่นแล้วค่ะ ตุยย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 ุย สาวน้อยตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยนอนกลางวันค่ะ ก็พอดีอ่ะ ตื่นบ่ายสามก็พอดีละตื่นบ่ายสามรอไปรับพี่เน่เลยใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยเพิ่นบอกอื้อหืออื้อหือสันพี่น้อง ตื่นบ่ายสามตื่นมาแล้วเราก็ไปรับพี่เน่เลย เราไปรับพี่เน่สี่โมงโอเคไหม มื้อนี้แดดจ้าค่ะพี่น้องแดดแห้งขนาดค่ะโอ้ เริ่มจะร้อนแล้วล่ะเริ่มบ่มีฝนแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มจะร้อนแดดแล้วสาวน้อย ให้ ให้ยายายา อี อ่ะเลิกได้แล้วมัมมัมนะอันดึงจนขาดเบิดพี่น้องมุง อันนี้มุงกลางเปมุงมันติดมาน้ำเปเนาะดึงจนขาดเบิดเอาขาดก็ขาดใหญ่แล้วล่ะเศร้านอนได้แล้วมุงเนี่ย <laughs> เล่นกับสาวน้อยก่อนจ้ะพี่น้องรอเวลาไปรับพี่เน่จ้า ใช่ไหมคะ ดึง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 โอ้ยเพิ่งตื่นหน้าบุดมันอยู่อยู่เพิ่งตื่นค่ะพี่น้อง แอนเดอร์ซัน เอาลุกขึ้นเต้นเร็ว ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เอาดูมือที่ไหน เออ เอาลุกขึ้นเต้น เอาเร็วเอาลุกขึ้นเต้น อันไหนอีก จ๋า โอ้มอมอ อ่ะเต้นเต้น เฮ้เฮ้ เออเออดูอยู่เฮ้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  อ่ะเต้น ถึงโรงเรียนแล้วค่ะพี่น้อง ถึงโรงเรียนพี่เน่แล้วจ้า ป้ากำลังไปรับพี่เน่ใช่ไหม มีนกด้วย รับพี่เน่ค่ะ บึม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 ป่ารับพี่เน่กัน รับพี่เน่เน่กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เปลี่ยนเสื้อพงเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ตอนนี้ก็ทอดไข่เจียวอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าอาหารเย็นสาวๆไข่เจียวแล้วกันเนาะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ อาหารเย็นของพี่เน่กับน้อง ไข่เจียวแล้วกัน เพราะว่าน้องเนเน่ก็บอกอยากกินไข่เจียวกรอบๆอยู่ นี่จ้า ไข่เจียวของสาวๆของแม่ก็จะแกง แกงปลากระป๋องเส้นวุ้นเส้นเนาะพี่น้องของแม่